แต่งงานกับชายชาวเขา 20 คนและตั้งท้อง ก่อนรับชมวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจ นั่นจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งสำหรับพวกเรา นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับนักข่าวสาวชาวกรุงเทพ2คนพิมดา 29 ปี และกัญญา 28 ปี ผู้ที่ลงเอยด้วยการแต่งงานกับชายชาวเขา 20 คนและตั้งท้องและเหตุการณ์ต่างๆที่ตามมา ตั้งแต่เด็กพิมดาและกัญญาต่างก็มีความปรารถนาที่จะเดินทางไปสำรวจโลก และเปิดเผยเรื่องราวที่ไม่ทอนรมดาวันหนึ่งพวกเธอได้รับคำสั่งจากสำนักงานใหญ่ของหนังสือพิมพ์ให้เดินทางไปเป็นนักข่าวในหมู่บ้านลึกในหุบเขาของจังหวัดเชียงใหม่ พวกเธอได้ยินมาว่ามีชนเผ่าลีซูโบราณอาศัยอยู่ที่นั่น โดยมีขนบธรรมเนียมและระบบการแต่งงานที่เป็นเอกลักษณ์ ในวันที่พวกเธอได้รับคำสั่งอย่างเป็นทางการพิมดากล่าวกับกัญญาว่าหุบเขาลึกในเชียงใหม่จริงเหรือ เราอาจจะไม่มีวันได้กลับไปใช้ชีวิตปกติอีกแล้วก็ได้ กัญญารู้สึกทั้งตื่นเต้นและประหม่าแต่นี่คือสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอดไม่ใช่เหรือ เราอยากรายงานปรากฏการณ์ทางมานุษยวิทยาและวัฒนธรรม ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนโดยตรง ในฐานะนักข่าวและหญิงสาวที่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย พวกเธอออกเดินทางไปยังเชียงใหม่ ด้วยความตื่นเต้นพวกเธอเริ่มต้นจากกรุงเทพชื่นชมทัศนียภาพอันงดงามของภาคเหนือของประเทศไทย ยอตลอดทางและในที่สุดก็มาถึงจุดหมายปลายทางพวกเธอไปเยี่ยมชมหมู่บ้านชาวเขาต่างๆในเชียงใหม่ทักทายผู้คนสังเกตชีวิตของพวกเขาและเตรียมพร้อมสำหรับการรายงานของพวกเธอความประทับใจแรกของพวกเธอคือภูเขาเขียวชอุ่มอากาศบริสุทธิ์และคนในท้องถิ่นที่สวมชุดประจำชาติสีสันสดใส ทิวทัศน์ธรรมชาติที่งดงามและลึกลับเปิดเผยต่อหน้าพวกเธอพิมดาและกัญญาอุทานว่านี่มันเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่งเลยพวกเธอตั้งใจที่จะรายงานเกี่ยวกับธรรมเนียมการแต่งงานที่ผิดปกติของพื้นที่นี้แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากตรงไหน ในระหว่างการรายงานของพวกเขานักข่าวทั้งสองได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนเผ่าอาคามายาที่ถูกสมมติขึ้นพวกเขาได้ยินมาว่าชนเผ่าอาคามายาเป็นชนเผ่าเล็กๆที่ตั้งรกรากอยู่ในหุบเขาลึกของเชียงใหม่มานานหลายปีไม่เหมือนกับชนเผ่าอื่นๆพวกเขากล่าวกันว่ามีระบบการแต่งงานที่เป็นเอกลักษณ์มากอย่างไรก็ตามรายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงของธรรมเนียมเหล่านี้ยังไม่เป็นที่ทราบกันดีนักหมู่บ้านของชนเผ่าอาคามายาตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าและมักจะไม่เปิดให้คนนอกเข้า ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะเข้าไปล่ามคนหนึ่งกล่าวด้วยความกังวล แต่นั่นกลับกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของพิมดาและกัญญาตั้งแต่เราตัดสินใจที่จะเป็นนักข่าว เราก็อยากเล่าเรื่องราวที่คนอื่นไม่เคยเล่าพิมดากล่าว ในที่สุดพวกเธอจ้างล่ามคนหนึ่งแพ็คอุปกรณ์อย่างง่ายและของใช้จำเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วออกเดินทางเพื่อตามหาหมู่บ้านของชนเผ่าอาคามายาการเดินทางนั้นยากลำบากมากหลัดงอจากขับรถไปตามถนนครุขระเป็นเวลาหลายชั่วโมงพวกเธอต้องเริ่มเดินป่าจากจุดที่ยานพาหนะไม่สามารถผ่านได้บริเวณใกล้เคียงหมู่บ้านเต็มไปด้วยป่าทึบและเส้นทางภูเขาที่สูงชัน ดังนั้นพวกเธอจึงต้องเดินหน้าต่อไปด้วยความยากลำบาก หมู่บ้านที่พวกเธอไปถึงในที่สุดนั้นเรียบง่ายกว่าที่คาดไว้บ้านไม้ไผ่แบบดั้งเดิม รวมตัวกันและยังมีทุ่งนาเล็กๆที่ปลูกข้าวและไร่ชาอยู่ใกล้ๆเด็กๆและผู้หญิงซักผ้าหรือเล่นน้ำริมลำธารสร้างภาพที่เงียบสงบอย่างไรก็ตามชาวบ้านมองมาที่ผู้หญิงจากกรุงเทพทั้งสองด้วยความสงสัยเล็กน้อย อาจจะไม่มีคนนอกเคยมาไกลขนาดนี้ล่ามพึมพำพิมดาฝืนยิ้มและเดินไปหาชาวบ้าน เราเป็นนักข่าวจากกรุงเทพเราอยากรายงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมของพื้นที่นี้เราขอพักและพูดคุยได้ไหม ชาวบ้านกระซิบกระซาบกันและในไม่ช้าก็มีชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นและถามคำถามบางอย่างหลังจากที่ล่ามแปลแล้วชายชราก็นำพวกเธอไปยังใจกลางหมู่บ้านที่นั่นบ้านที่ใหญ่และแข็งแรงกว่าเล็กน้อยตั้งตระหง่านอยู่โดยมีชายชรารออยู่ข้างในเช่นเดียวกับผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านชัยแสดงความอยากรู้อยากเห็นต่อพวกเธอแต่กล่าวว่า เราไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับขนบธรรมเนียมของเราได้อย่างง่ายดาย พิมดาและกัญญาอธิบายว่าพวกเธอเป็นนักข่าวที่รายงานเกี่ยวกับวัฒนธรรมที่หลากหลายและระบบการแต่งงานของชนพื้นเมืองในเชียงใหม่ผู้ใหญ่บ้านลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตกลงอย่างไม่เต็มใจ เอาล่ะเขากล่าวแต่เป็นการตอบแทนพวกเธอต้องอยู่ในหมู่บ้านของเราและสัมผัสกับขนบธรรมเนียมของเราด้วยตัวเอง พวกเธอไม่สามารถแค่สังเกตแล้วจากไป ทั้งสองรู้สึกประหลาดใจแต่ในเมื่อพวกเธอมาไกลขนาดนี้แล้วพวกเธอจึงไม่สามารถถอยได้ในที่สุดพวกเธอตกลงและสร้างที่พักในกระท่อมไม้ไผ่เล็กๆที่เตรียมไว้เพื่อที่จะอยู่ร่วมกับชาวบ้านอาหารของพวกเธอประกอบด้วยข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำและผลไม้ในท้องถิ่นแต่สำหรับคนที่หิวโหยนี่เป็นอาหารที่มีค่าแล้ว ในอีกไม่กี่วันต่อมาพิมดาและกัญญาเดินไปทั่วหมู่บ้านทักทายชาวบ้านด้วยความช่วยเหลือของล่าม พวกเธอสังเกตว่าผู้หญิงทำงานอย่างไรเด็กๆเล่นอย่างไรและอื่นๆแต่ดูเหมือนว่าจะมีชายหนุ่มจำนวนมากในหมู่บ้านโดยเฉพาะอย่างยิ่งชายหนุ่มที่มีพลังงานเหลือล้นที่เดินไปมาและยิ้มให้พิมดาและกัญญา หมู่บ้านนี้มีผู้ชายเยอะจังทำไมล่ะกัญญาถามอย่างเงียบๆล่ามยิ้มอย่างเขินอายและกล่าวว่าในชนเผ่าอาคามายาผู้ชายมีหน้าที่ปกป้องหมู่บ้านทำไร่ไถนาและล่าสัตว์ด้วยกันอาจจะมีผู้ชายเยอะขนาดนี้เกี่ยวข้องกับธรรมเนียมการแต่งงานก็ได้ พิมดาสนใจด้านนี้มากที่สุดฉันเคยได้ยินมาว่าชนเผ่าพื้นเมืองมักจะมีผู้ชายคนหนึ่งมีภรรยาหลายคน แต่สิ่งที่นี่ฟังดูแตกต่างออกไป เธอคิดในใจ เธอมีความรู้สึกว่าธรรมเนียมการแต่งงานของหมู่บ้านนี้เหนือกว่าความรู้ทั่วไปของพวกเธอ ในวันที่7ของการพักอยู่ในหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านชัยเรียกพวกเธอไปหาเขาเมื่อพวกเธอนั่งลงกับล่ามผู้ใหญ่บ้านกล่าวต่ออย่างใจเย็นว่าชนเผ่าอาขามายามีประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนผู้หญิงในหมู่บ้านของเราบางครั้งก็มีสามีหลายคนในเวลาเดียวกันและจำนวนนั้นอาจจะเยอะมากสามีทุกคนซื่อสัตย์ต่อผู้หญิงคนนี้เลี้ยงดูลูกด้วยกันและปกป้องหมู่บ้านด้วยกัน พิมดาและกัญญาตกตะลึงไม่ใช่การมีภรรยาหลายคนแต่เป็นการมีสามีหลายคนที่รุนแรงกว่านั้นคือผู้ชายหลายคนรับใช้ผู้หญิงคนเดียว เขากล่าวว่าจำนวนนั้นอาจจะเยอะมาก ผู้หญิงคนหนึ่งจะมีสามีได้มากแค่ไหนกัน ผู้ใหญ่บ้านกล่าวว่าจำนวนนั้นมักจะเกิน10คนไปจนถึง20คนหรือมากกว่านั้น พิมดารู้สึกว่าเธอหายใจไม่ออกกัญญาตกใจจนอ้าปากค้าง ผู้ชาย20คนสามารถเป็นสามีของคนคนเดียวได้เหรือกัญญาถามด้วยเสียงสั่นเครือ ผู้ใหญ่บ้านพยักหน้าในชนเผ่าของเราผู้หญิงก็มีบทบาทเป็นเหมือนราชินี ผู้ชายหลายคนรับผิดชอบความสุขและความเป็นอยู่ที่ดีของผู้หญิงคนนี้และสาบานว่าจะจงรักภักดีต่อเธอเป็นการตอบแทนผู้หญิงคนนี้กลายเป็นบุคคลที่ได้รับการเคารพอย่างสูงในหมู่บ้านถ้าเด็กเกิดมาไม่สำคัญว่าใครเป็นพ่อของเด็กเพราะสามีทุกคนมีบทบาทเป็นพ่อ พิมดาและกัญญาในฐานะนักข่าวรู้สึกว่ามันเหลือเชื่อเกินไปแต่พวกเธอก็ถูกดึงดูดด้วยความอยากรู้อยากเห็นอย่างประหลาดวัฒนธรรมแบบนี้มีอยู่จริงในภูเขาของเชียงใหม่ หลายวันต่อมาพิมดาและกัญญาสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านและสมาชิกในเผ่าอย่างละเอียดพวกเขากล่าวว่าถ้าพวกเธอต้องการพวกเธอก็สามารถสัมผัสกับประเพณีการแต่งงานของเผ่าได้เช่นกัน เมื่อได้ยินสิ่งนี้ทั้งสองก็ตกใจแต่ในขณะเดียวกันพวกเธอก็รู้สึกดึงดูดอย่างประหลาดถ้าเราได้สัมผัสกับธรรมเนียมนี้ด้วยตัวเอง เราอาจจะเขียนบทความที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงได้ แต่ความคิดที่ซับซ้อนก็แวบเข้ามาในหัวของพวกเธอมันเป็นไปได้จริงๆเหรอ ในขณะเดียวกันชายหนุ่มในหมู่บ้านก็แสดงความสนใจอย่างมากต่อผู้หญิงจากกรุงเทพทั้งสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีข่าวลือว่าถ้าหมู่บ้านต้อนรับคนแปลกหน้าจากภายนอกในฐานะราชินีองค์ใหม่ของพวกเขาหมู่บ้านก็จะเจริญรุ่งเรืองภายใต้บรรยากาศนี้พิมดาและกัญญาได้รับการเกี้ยวพาราสีจากชายหนุ่มอย่างต่อเนื่อง พิมดานี่เป็นครั้งแรกสำหรับฉันเลยนะ มีผู้ชายหลายคนมาให้ของขวัญฉันทุกวัน และถามว่าฉันเป็นยังไงบ้างกัญญาฟังดูประหลาดใจ ฉันก็เหมือนกันและบางครั้งพวกเขามองฉันด้วยสายตาที่จริงจังมาก เหมือนกำลังขอให้ฉันยอมรับพวกเขาในฐานะสามีของฉันฉันไม่รู้ว่านี่เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่พิมดาตอบ1 สัปดาห์ผ่านไปผู้ใหญ่บ้านชัยเรียกพวกเธอไปพบอีกครั้งชนเผ่าอาคามายาของเราอนุญาตให้ผู้หญิง2คนมีผู้ชายหลายคนเป็นสามีได้ในเวลาเดียวกันที่สำคัญกว่านั้นคือถ้าพวกเธอเป็นผู้หญิงจากภายนอกชายหนุ่มในหมู่บ้านก็จะต้อนรับพวกเธออย่างอบอุ่นยิ่งกว่าถ้าพวกเธอต้องการจริงๆเราสามารถจัดพิธีแต่งงานตามธรรมเนียมของเราได้ พิมดาและกัญญาได้ยินคำพูดที่เหลือเชื่อแต่ทั้งสองที่มีจิตวิญญาณนักข่าวที่ไม่ธรรมดาต่างก็รู้สึกว่าต้องก้าวเข้าไปสู่ศูนย์กลางของเหตุการณ์ครั้งใหญ่นี้โดยตรงแน่นอนว่าถ้าพวกเธอพูดคุยเรื่องนี้กับคนรอบข้างพวกเขาคงจะบอกว่าพวกเธอเป็นบ้าแต่ในส่วนลึกของหัวใจความอยากรู้อยากเห็นค่อยๆกลายเป็นความปรารถนา อย่างไรก็ตามยังมีปัญหาในทางปฏิบัติอีกด้วยครอบครัวบริษัทและความคิดทางสังคมของพวกเธอในกรุงเทพสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะจัดการโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกเธอทั้งสองวางแผนที่จะอยู่ที่นี่เพียงไม่กี่เดือนแล้วกลับไปพวกเธอจะแต่งงานกับผู้ชาย20คนได้จริงๆหรือ คืนหนึ่งพิมดาคุยกับกัญญาที่กองไฟ ถ้าเรามีส่วนร่วมในธรรมเนียมการแต่งงานของหมู่บ้านนี้ มันอาจจะสร้างความฮือฮาอย่างมาก แต่ในฐานะนักข่าว ถ้าเราพลาดโอกาสนี้เราอาจจะต้องเสียใจไปตลอดชีวิต กัญญาก็เห็นด้วยอย่างจริงจัง ใช่แล้ว และพูดตามตรงฉันประทับใจในความบริสุทธิ์ และความกระตือรือร้นของชายหนุ่มในหมู่บ้านฉัน ไม่เคยจินตนาการเลยว่าพวกเขาจะปฏิบัติต่อเราเหมือนราชินีด้วยความเต็มใจ ในที่สุดทั้งสองตัดสินใจตอบรับข้อเสนอของผู้ใหญ่บ้าน แต่พวกเธอตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าเราไม่ชอบชีวิตหลังแต่งงานและอยากจากไปโปรดอย่าบังคับให้เราอยู่ ผู้ใหญ่บ้านยินดีที่จะตอบรับ ชนเผ่าอาคามายาจะไม่ละเมิดเสรีภาพของกันและกัน การแต่งงานของเราสร้างขึ้นด้วยความรัก และดำรงอยู่ด้วยความรัก วันแต่งงานถูกกำหนดขึ้น นักข่าวสาวทั้งสองยืมชุดประจำชาติมาจากผู้หญิงในหมู่บ้าน พวกเธอสวมกระโปรง และเสื้อที่ทำจากผ้าฝ้ายสีสดใส ที่ผู้หญิงอาคามายาส่วนใหญ่สวมใส่ รวมถึงเครื่องประดับศีรษะ และเครื่องประดับที่ทำจากเงิน และลูกปัดพวกเธอสวมสร้อยคอที่ทำจากลูกปัดหลากสีหลายชั้นที่คอและสวมกำไลเงินที่แขนและขา มันสวยมาก กัญญาอุทานทุกครั้งที่มองกระจกแต่ในใจของเธอกลับมีความรู้สึกที่ซับซ้อน ฉันจะต้องจัดงานแต่งงานแบบนี้จริงๆเหรอ พิมดาก็รู้สึกเช่นเดียวกันแม้ว่าเธอจะแทบไม่ได้แต่งหน้าเลยแต่ผิวสีแทนของเธอและเครื่องประดับแบบดั้งเดิมก็ผสมผสานกันสร้างรูปลักษณ์ใหม่ทั้งหมด ผู้หญิงคนอื่นๆในหมู่บ้านต่างก็ดีใจมาก และแสดงความยินดีกับพวกเธอที่ได้เป็นราชินีพวกเขาเชื่อว่าการต้อนรับราชินีแบบนี้จากภายนอกจะนำมา ซึ่งการเก็บเกี่ยวที่อุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรืองในขณะเดียวกันชาย 20 คนที่จะเป็นเจ้าบ่าวก็ร่าเริงส่งเสียงผิวปากและล้อเล่นกัน ในชนเผ่าอาขามายามีพิธีกรรมก่อนแต่งงานที่เจ้าบ่าวจะเต้นรำและมอบของขวัญให้เจ้าสาวชายทั้ง 20 คนมอบดอกไม้ป่าหรือเครื่องประดับที่ทำด้วยมือให้เจ้าสาวพิมดาและกัญญาได้รับของขวัญจากผู้ชาย 20 คนไม่ใช่แค่1หรือ2คน ดังนั้นมือของพวกเธอจึงเต็มไปด้วยของขวัญ มันวุ่นวายมาก แต่ในขณะเดียวกัน การได้รับการต้อนรับจากผู้ชายจำนวนมากขนาดนี้ก็รู้สึกดีจริงๆ กัญญายิ้มและพูดเบาๆพิมดาสูดหายใจเข้าลึกๆและพยักหน้า งานแต่งงานจัดขึ้นที่ลานกว้างกลางหมู่บ้าน ตั้งแต่เที่ยงวันชาวบ้านก็รวมตัวกันเพื่อเล่นดนตรีพื้นเมือง และเต้นรำพิมลดาและกัญญารู้สึกว่าหัวใจของพวกเธอกำลังเต้นแรงเมื่อพวกเธอมองดูผู้ชาย10 คนที่เรียงรายอยู่ต่อหน้าพวกเธอจริงๆแล้ว ชายทั้ง 20 คนจะเป็นสามีของเจ้าสาวทั้งสองคนแต่เพื่อจุดประสงค์ของพิธีพวกเขาถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม และเดินไปพร้อมกัน เมื่อผู้ใหญ่บ้านชัยผู้รับผิดชอบพิธีถือไม้เท้าที่แกะสลักอย่างประณีตเดินไปที่ศูนย์กลางเสียงกลอง ก็หยุดลงและสายตาทุกคู่ก็จับจ้องไปที่เขา วันนี้เป็นวันที่สำคัญในประวัติศาสตร์สำหรับชนเผ่าอาขามายามีคนนอกสองคนมาดำรงตำแหน่งราชินีแห่งชนเผ่าของเรา และชายหนุ่ม 20 คนสาบานว่าจะรับใช้พวกเธอ เมื่อได้ยินคำพูดของผู้ใหญ่บ้านชายหนุ่มก็ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่น ชาวบ้านก็ปรบมือแสดงความยินดีจากนั้นผู้ใหญ่บ้านก็ถามพิมลดาและกัญญาว่าพวกเธอเต็มใจที่จะแต่งงานตามความปรารถนาของพวกเธอหรือไม่ทั้งสองตอบด้วยเสียงสั่นเครือว่าใช่เราเต็มใจ จากนั้นเขาก็หันไปหาชายหนุ่มทั้ง 20 คนและถามว่า พวกคุณเต็มใจที่จะถือว่าผู้หญิงเหล่านี้เป็นภรรยาของพวกคุณและร่วมมือกันหรือไม่ ทุกคนตะโกนว่าเต็มใจ และส่งเสียงเชียร์ ในขั้นตอนสุดท้ายพิมดาและกัญญาจับมือกับตัวแทนของชายหนุ่ม โดยที่ชายหนุ่มคนอื่นๆ ล้อมรอบพวกเธอ และส่งเสียงเชียร์จัดพิธีที่เป็นสัญลักษณ์ชื่อของตัวแทนของชายหนุ่มคือคำปันและดอยคำปันเป็นตัวแทนของพิมดาและดอยเป็นตัวแทนของกัญญาแต่ในความเป็นจริตงอสามีที่เป็นของผู้หญิงทั้งสองคนจะผสมปนเปกันทั้งหมดกล่าวอีกในหนึ่งพวกเขาเพียงแค่แยกจากกันอย่างเป็นทางการแต่ในที่สุดชาย 20 คนจะรับใช้ผู้หญิงทั้งสองคนร่วมกัน หลังจากเสร็จสิ้นพิธีชาวบ้านก็เริ่มเต้นรำและร้องเพลงแบบดั้งเดิมอีกครั้ง และฆ่าหมูหรือไก่ เพื่อเตรียมอาหารสำหรับงานเลี้ยงเด็กๆในหมู่บ้านวิ่งเล่นอย่างร่าเริงในงานแต่งงานที่แปลกใหม่นี้ในขณะที่คนชราทาสีหลากสีบนหน้าผากของพวกเขาโดยกล่าวว่านี่เป็นวันที่เป็นมงคล พิมดาและกัญญาต่างก็จมอยู่ในความสุขและความสับสนที่ไม่น่าเชื่อ ฉันจะต้องแต่งงานกับสามี 20 คนจริงๆเหรอ พวกเธอสากันและยิ้มแต่ในไม่ช้าพวกเธอก็ไม่รู้ว่านี่เป็นความฝันหรือความจริงกันแน่ หลังจากงานแต่งงานผู้หญิงทั้งสองถูกนำไปยังบ้านหลังใหญ่ที่สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านเล็กน้อย ชายหนุ่มในชนเผ่าอาคามายาสร้างบ้านไม้ไผ่ขนาดใหญ่อย่างรวดเร็วพวกเขาใช้ไม้ไผ่และใบตองสานกันบ้านมีห้องขนาดใหญ่หลายห้อง และเตรียมอาหารและของใช้ในชีวิตประจำวันไว้พิมดาและกัญญาจะอาศัยอยู่ในบ้านหลังนั้นกับสามีทั้ง 20 คนของพวกเธอ แน่นอนว่าชีวิตจริงไม่ได้ง่ายอย่างนั้นดูเหมือนว่าชายทั้ง 20 คนกำลังแข่งขันกันอย่างดุเดือดทุกคนต่างก็อยากทำตัวให้ดีต่อหน้าภรรยาตัวอย่างเช่น หลังจากตื่นนอนในตอนเช้าบางคนก็จะพูดว่า ฉันจะเตรียมอาหารเช้าให้คุณเอง คนอื่นๆ ก็จะพูดว่า วันนี้เป็นเวรของฉันแล้วไปดูไร่ชากันเถอะ พิมดาและกัญญาได้รับการเอาใจใส่มากจนพวกเธอรู้สึกเสียใจ ไม่ใช่หนึ่งหรือสองคนแต่เป็น 20 คนฉันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสน กัญญาพึมพำพร้อมกับหัวเราะพิมดาเห็นด้วย ใช่แล้วแต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณแห่งการร่วมมือแทนที่จะอิจฉากัน พวกเขาแข่งขันกันเพื่อให้เรามีความสุขมากขึ้น แต่ผลลัพธ์คือพวกเขาทำร่วมกัน ในความเป็นจริงในชนเผ่าอาคามายาเมื่อมีสามีหลายคนรับใช้ผู้หญิงคนหนึ่งความร่วมมือ และความเคารพมีความสำคัญมากกว่าการแข่งขัน เนื่องจากพวกเขาคุ้นเคยกับการแต่งงานซ้อนแบบนี้พวกเขาจึงแบ่งบทบาทของตนเองอย่างชัดเจน และพยายามลดความขัดแย้งตัวอย่างเช่นบางคนมุ่งเน้นไปที่การล่าสัตว์หรือทำไร่ไถนาในขณะที่คนอื่นๆ มุ่งเน้นไปที่งานบ้านหรือการเลี้ยงดูลูกเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับลูกที่จะเกิดในอนาคต ผู้หญิงเหล่านั้นพิมดาและกัญญารู้สึกว่าพวกเธอได้กลายเป็นราชินีแล้ว ผู้ชายทำความสะอาดบ้านเตรียมอาหารและถามด้วยรอยยิ้มว่า ราชินีวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง แน่นอนว่าพวกเขาทุกคนต้องการแบ่งปันความรักแต่ตามธรรมเนียมของอาคามายาพวกเขาจะไม่เข้าใกล้หากไม่ได้รับอนุญาตจากผู้หญิงนี่คือระบบที่เคารพผู้หญิงอย่างสมบูรณ์ ซึ่งหมายความว่าสามีปกป้องและยอมรับสิทธิ์ของราชินี เมื่อเวลาผ่านไปผู้หญิงทั้งสองก็ค่อยๆ ปรับตัวเข้ากับชีวิตแบบนี้ แล้ววันหนึ่งในตอนเช้ากัญญารู้สึกคลื่นไส้และเวียนหัวตอนแรกเธอคิดว่าเพียงเพราะอาหารท้องถิ่นไม่เหมาะกับเธอแต่เมื่อเวลาผ่านไปอาการคลื่นไส้และความเหนื่อยล้าของเธอก็รุนแรงขึ้นสามีที่อยู่กับเธอเสนอที่จะเชิญหมอตำแยมากัญญาเข้ารับการตรวจอย่างง่าย หมอตำแยวินิจฉัยว่าเธอตั้งครรภ์ด้วยความประหลาดใจกัญญาตกตะลึงพิมดาก็ประหลาดใจเช่นกัน เร็วขนาดนี้เลยแต่แม้ว่าเธอจะแบ่งปันความรู้สึกกับผู้ชายในชนเผ่าอาคามายาในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นการตั้งครรภ์ก็เป็นไปได้อย่างแน่นอนปัญหาคือไม่มีทางที่จะรู้ได้ว่าใครเป็นพ่อของเด็กกันแน่ แต่สำหรับชนเผ่าอาคามายานี่ไม่ใช่ปัญหาเลยพวกคุณทั้ง20คนสามารถเป็นพ่อของเด็กได้เราไม่สนใจความแตกต่างแบบนี้หมอตำแยกอเล่าพร้อมกับหัวเราะกัญญารู้สึกเขินอายแต่ในขณะเดียวกันเธอก็ยอมรับความจริงที่ว่าสิ่งนี้อาจเกิดขึ้นที่นี่ หลายวันต่อมาพิมดาก็เริ่มแสดงอาการคล้ายกันเช่นกันสภาพร่างกายที่ค่อนข้างอ่อนไหวการเปลี่ยนแปลงของความอยากอาหารและความรู้สึกเจ็บตึงที่หน้าอกหลังจากได้รับการวินิจฉัยจากหมอตำแยแล้วพิมดาก็ตั้งครรภ์เช่นกัน คราวนี้ชาวบ้านส่งเสียงเชียร์และตะโกนว่าขอแสดงความยินดีสามีทั้ง20คนดีใจที่ครอบครัวของพวกเขากำลังขยายใหญ่ขึ้นและกล่าวด้วยความกระตือรือร้นว่าพวกเขาจะได้รับอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ดีขึ้น นักข่าวสาวทั้งสองรู้สึกหลากหลายอารมณ์ในด้านหนึ่งพวกเธอกังวลว่าจะบอกบริษัทและครอบครัวของพวกเธอได้อย่างไรแต่ในอีกด้านหนึ่งพวกเธอคิดว่าการใช้ชีวิตอย่างกล้าหาญในช่วงเวลาที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ใช่เรื่องที่มีความหมายหรอกเหรอ พวกเธอได้จัดงานแต่งงานและตั้งครรภ์แล้ว ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะพลิกสถานการณ์คืนหนึ่งพิมดาและกัญญานอนด้วยกันและระบายความในใจของพวกเธอฉันคิดว่าเราคงกลับไปไม่ได้แล้ว แน่นอนว่าฉันไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแต่อย่างน้อยที่สุดตราบใดที่เรายังอยู่ในหมู่บ้านนี้ เราต้องใช้ชีวิตตามประเพณีของชนเผ่าอาคามายา กัญญาก็ถอนหายใจฉันรู้สึกเช่นเดียวกันแต่ฉันกังวลเกี่ยวกับครอบครัวและเพื่อนๆของฉันถ้าเราตั้งรกรากอยู่ที่นี่อย่างสมบูรณ์เราคงต้องแยกจากพวกเขาไปตลอดกาล หลังจากไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนทั้งสองตัดสินใจที่จะสำรวจความเป็นไปได้ในการเดินทางไปเยี่ยมเยียนกรุงเทพชั่วคราวพวกเธออธิบายให้ผู้ใหญ่บ้านและสามีฟังว่าพวกเธอจะไปกรุงเทพกับลูกๆเพื่อพบกับพ่อแม่ของพวกเธอและบอกพวกเขาเกี่ยวกับงานแต่งงานและลูกๆก่อนที่จะกลับมา ปฏิกิริยาของพวกเขาใจเย็นกว่าที่คาดไว้ เราเคารพการตัดสินใจของราชินีแต่การจากไปกับลูกๆก็เป็นไปได้แต่ฉันหวังว่ามันจะไม่ใช้เวลานานเกินไป คำปันตัวแทนของสามีทั้ง20คนกล่าว ในที่สุด4คนพิมดากัญญาและลูกๆ2คนตัดสินใจที่จะออกจากชนเผ่าอาคามายาชั่วคราวและเดินทางกลับกรุงเทพปัญหาคือพวกเธอต้องออกจากหมู่บ้านเป็นเวลานานเพื่อเดินทางไกลและยังมีปัญหาเกี่ยวกับเอกสารและหนังสือเดินทางแต่ด้วยความช่วยเหลือจากล่ามและหน่วยงานบริหารส่วนท้องถิ่นพวกเธอจึงสามารถปฏิบัติตามขั้นตอนเหล่านี้ได้ชั่วคราว หลังจากเปลี่ยนรถโดยสารและรถตู้หลายครั้ง ในที่สุดทั้งสองก็มาถึงสถานีขนส่งสายเหนือเด็กทารกในอ้อมแขนของพวกเธอมีผิวสีน้ำผึ้งแบบลูกครึ่งชาวเขาและมักจะร้องไห้เพราะพวกเขายังเกิดมาได้ไม่นาน พ่อแม่ของพวกเธอมาที่สถานีเพื่อรับพวกเธอแต่ความสุขที่ได้เห็นหลานๆก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เมื่อลูกสาวทั้งสองเปิดเผยว่าพวกเธอแต่งงานกับผู้ชาย 20 คนในเวลาเดียวกันและพวกเธอไม่รู้ว่าใครเป็นพ่อของลูกๆ และพวกเธอต้องกลับไปที่นั่นทุกคนก็ตกตะลึง นี่มันอะไรกัน มันสมเหตุสมผลเหรอ พ่อของพิมพ์ลดโกรธ แม่ของกัญญาร้องไห้ออกมา แต่เนื่องจากพวกเธอมีลูกแล้ว พวกเขาจึงไม่สามารถบังคับให้พวกเธอทำอะไรได้พวกเขาพยายามฟังเรื่องราวของพวกเธอ แต่คำพูดของลูกสาวของพวกเธอเป็นโลกทัศน์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ นอกจากนี้เมื่อพวกเขาได้พบกับเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนเก่า พวกเขาก็ถูกถามคำถามเช่นนี้ว่า งานแต่งงานนี้เป็นเรื่องจริงเหรอ พวกเขากังวลว่าข่าวลือจะแพร่กระจายออกไปและสื่อจะรู้เรื่องแต่โชคดีที่มันไม่ได้กลายเป็นปัญหาใหญ่ ในที่สุดครอบครัวก็ยอมแพ้ต่อความจริงที่ว่าพวกเธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในหมู่บ้าน และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้แต่พวกเขามีข้อเรียกร้องหนึ่งว่า โปรดให้ลูกๆได้สัมผัสกับสภาพแวดล้อมที่ดีในกรุงเทพเมื่อพวกเขาโตขึ้นด้วย พวกเธอให้ลูกๆพักอยู่ที่กรุงเทพในช่วงเวลาหนึ่งของปีได้ไหม พิมดาและกัญญาพยักหน้าพร้อมกับสะอื้น ทั้งสองพักอยู่ที่กรุงเทพประมาณ2 เดือนเพื่อปลอบโยนครอบครัวของพวกเธอ และซื้อเครื่องใช้ในบ้านและของใช้สำหรับเด็กต่างๆ พวกเธอยื่นจดหมายลาออกจากสำนักงานใหญ่ อย่างเป็นทางการด้วยสำนักงานใหญ่ตกใจ แต่เนื่องจากความตั้งใจของพวกเธอแน่วแน่แล้ว พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเคารพในจุดยืนของพวกเธอ อย่างไรก็ตามในสื่อไทยมีข่าวลือว่านักข่าวคนหนึ่งจัดงานแต่งงาน ที่ไม่เป็นทางการในพื้นที่หุบเขาลึกของเชียงใหม่ แต่ไม่ได้เปิดเผยข้อเท็จจริงที่แน่นอน ในที่สุดผู้หญิงทั้งสองก็พาลูกๆกลับไปที่เชียงใหม่ ผู้ใหญ่บ้าน และสามีต้อนรับพวกเธอด้วยความดีใจ ใกล้สถานีรถไฟถนนกลับไปยังหมู่บ้านยังคงขรุขระ และบางครั้งเด็กๆก็บ่นแต่พวกเธอรู้สึกผ่อนคลายกับทิวทัศน์ที่คุ้นเคยมานานแล้ว เมื่อพวกเธอกลับมาถึงหมู่บ้านชาวบ้านก็จัดงานต้อนรับอย่างอบอุ่นสามีทั้ง 20 คนวิ่งมาอุ้มลูกๆและกล่าว ด้วยความดีใจว่า พวกเจ้าโตขึ้นแล้ว พิมดาและกัญญาเห็นฉากนี้และรู้สึกอบอุ่นในหัวใจ ที่นี่ได้กลายเป็นบ้านของเราแล้ว ตั้งแต่นั้นมาผู้หญิงทั้งสองก็ใช้ชีวิตตามธรรมเนียมของชนเผ่าอาคามายาลูกๆค่อยๆเติบโตขึ้นและยอมรับโดยธรรมชาติว่าพวกเขามีพ่อ 20 คนเมื่อพวกเขาเรียกพ่อทุกคนก็จะตอบพร้อมกันว่าจะชาวบ้านรู้สึกว่าฉากนี้น่ารักมาก ในทางกลับกันพิมดายังพยายามที่จะมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านโดยการประสานงานการแลกเปลี่ยนกับชนเผ่าพื้นเมืองอื่นๆในเชียงใหม่ความรู้และทักษะการทำงานเอกสารที่เธอได้รับ ในฐานะนักข่าวมีประโยชน์อย่างยิ่งกัญญายังใช้ทักษะการถ่ายภาพของเธอเพื่อบันทึกทิวทัศน์ หรือกิจกรรมทางวัฒนธรรมของหมู่บ้านและทำให้พวกเขามีความสุขโดยการแสดงรูปภาพให้ชาวบ้านดู สามีทั้ง 20 คนปกป้องหมู่บ้านเมื่อจำเป็น และรับผิดชอบ ในการทำไร่ไถ นาล่าสัตว์ และกิจกรรมเสริมรายได้ ในชีวิตประจำวันย่อมมีแรงเสียดทานเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่พวกเขาได้เรียนรู้อย่างลึกซึ้งถึงวัฒนธรรม ที่เคารพบทบาทที่แตกต่างกัน และไม่ปฏิบัติต่อผู้หญิงอย่างไม่สุภาพอาจมีความอิจฉาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้น แต่ระบบการแต่งงานของชนเผ่าอาคามายาให้ความสำคัญกับการร่วมมือกันมานานแล้ว ดังนั้นสมาชิกทุกคนจึงยังคงปกป้องวิถีชีวิตร่วมกัน เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพิมดาและกัญญาบางครั้งก็มองไปยังดวงดาวบนท้องฟ้ายามค่ำคืน และจินตนาการอย่างกระทันหันว่า จะเป็นอย่างไรถ้าเราไม่ได้เลือกเส้นทางนี้ พวกเธออาจจะโด่งดังในฐานะนักข่าวในกรุงเทพ หรือแต่งงานธรรมดาธรรมดาและเลี้ยงดูลูกๆ แต่จินตนาการแบบบอนั้น ไม่สามารถคงอยู่ได้นานนักครอบครัวใหญ่ที่สร้างขึ้นร่วมกับ 20 คนที่นี่ และลูกๆที่เกิดมาได้กลายเป็นเหตุผลในการดำรงอยู่ของพวกเธอแล้ว ธรรมเนียมการแต่งงานของชนเผ่าอาคามายาอาจดูไม่ธรรมดาหรือน่าตกใจสำหรับคนภายนอกอย่างไรก็ตามภายในหมู่บ้านแห่งนี้ มันเป็นวิถีชีวิตที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ผู้หญิงหนึ่งคนหรือหลายคนแต่งงานกับผู้ชายหลายคน และผู้ชายเหล่านั้น รับใช้ผู้หญิงเหล่านั้น เหมือนราชินีแต่ร่วมมือกัน เพื่อดำรงชีวิตสำหรับคนสมัยใหม่ ที่มีแนวโน้มที่จะเป็นปัจเจกชน อย่างแข็งขันสิ่งนี้อาจไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าใจแต่ระบบนี้มีจุดแข็งของตัวเอง และได้กลายเป็นหลักฐานทางวัฒนธรรม ที่สนับสนุนความสุขของสมาชิก พิมดาและกัญญารู้สึกว่าพวกเธอได้เรียนรู้ความรัก และการอุทิศตนใหม่อีกครั้ง ในระบบนี้การได้รับการดูแลจาก 20 คน พร้อมกันไม่ใช่เรื่องง่ายเท่านั้นแต่ยังต้องมีความรับผิดชอบ และการดูแลเอาใจใส่ ในการตอบสนองต่อพวกเธอด้วย ในกระบวนการแก้ไขความขัดแย้งเล็กๆ น้อยๆ ผ่านการสนทนา และตรวจสอบอย่างถี่ถ้วนว่าใครดูไม่มีความสุขพวกเธอกลับทำให้จิตสำนึกส่วนรวมอย่างลึกซึ้งเป็นรูปธรรม ลูกๆ ได้เรียนรู้ความสามารถและบุคลิกที่แตกต่างกันจากพ่อสามีจำนวนมาก บางคนเก่ง ในทักษะการล่าสัตว์บางคนเก่งในการร้องเพลง และบางคนเชี่ยวชาญในการทำไร่ไถนาด้านต่างๆ ที่แตกต่างกันเหล่านี้ ได้นำมา ซึ่งการกระตุ้นที่หลากหลายให้กับลูกๆลูกๆเติบโตขึ้นอย่างแข็งแรง และได้รับการรักใคร่จากทุกคนในหมู่บ้าน ในที่สุดเรื่องราวนี้บอกเล่าถึงวัฒนธรรมการแต่งงาน ที่ไม่ธรรมดาของผู้ชาย 20 คนที่ผู้หญิง จากกรุงเทพ2คนค้นพบ ในชนเผ่าอาคามายาในหุบเขาลึกของเชียงใหม่ และชีวิตที่เปลี่ยนไปจากสิ่งนี้ มันไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของความอยากรู้อยากเห็น หรือเนื้อหาที่น่าตกใจเท่านั้นแต่ที่สำคัญกว่านั้น คือพวกเธอได้ค้นพบคุณค่าของความรักการอุทิศตนและความสามัคคีใหม่สำหรับบางคนสิ่งนี้อาจดูไร้สาระแต่สำหรับคนอื่นๆ มันอาจเป็นความเป็นไปได้ใหม่สำหรับชีวิตบางทีพิมดาและกัญญาอาจก้าวข้ามกรอบ และความลำเอียงที่โลกสร้างขึ้นและค้น พบความสุขที่พวกเธอต้องการอย่างแท้จริง แน่นอนว่าเส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางที่ปูด้วยดอกไม้เท่านั้นกระบวนการเลี้ยงดูลูกดูแลหมู่บ้าน และการใช้ชีวิต ในขณะที่เคารพสามีทั้ง 20 คนนำมา ซึ่งความท้าทาย และการทดสอบมากมายถึงกระนั้น พวกเธอก็ยังโอบรับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด และเติบโตขึ้นทีละน้อยทุกวัน เมื่อดวงดาวส่องแสงระยิบระยับบนท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือหมู่บ้านพิมดาก็พึมพำว่า ฉันจะต้องดูไปตลอดชีวิตว่าการแต่งงานที่ฉันเจอที่นี่ถูกต้องจริงหรือไม่ แต่ที่แน่ๆคือฉันได้เรียนรู้วิถีชีวิตและความรักแบบใหม่ ที่นี่ฉันจะไม่เสียใจเลย กัญญาก็กล่อมลูกให้นอนหลับจากนั้น ก็ออกมาชมพระจันทร์ด้วยกันพร้อมกับยิ้มอย่างเงียบๆชายหนุ่มหลายคนในชนเผ่าอาคามายากำลังนั่งคุยกันอยู่ที่ประตูใหญ่ด้านนอกฉากที่กลมกลืนกันที่สร้างขึ้น โดยสามี 20 คนที่มีบุคลิกแตกต่างกันอาจดูไม่จริงสำหรับคนภายนอกแต่สำหรับพวกเขามันคือชีวิตประจำวันที่ล้ำค่า บางคนอาจไม่เชื่อเรื่องราวนี้แต่ที่แน่ๆคือในหมู่บ้านแห่งใดแห่งหนึ่งมีกรณีเช่นนี้เกิดขึ้นจริงที่ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดียวแต่เป็นผู้หญิงสองคนที่แต่งงานกับผู้ชาย 20 คนเป็นสามีพวกเธอใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันและมีลูกด้วยกันข้อเท็จจริงนี้เพียงอย่างเดียวก็แสดงให้เห็นว่าโลกกว้างใหญ่กว่าที่เราจินตนาการไว้มาก และวิธีที่มนุษย์รักและรวมกันนั้นไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณที่รับชมวิดีโอในวันนี้ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจและแสดงความคิดเห็น